นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตโยภวา กามะภโวรูปภโวอรูปภโวติธัมโมสกจังโสตโพติณ บัดนี้ จะได้วิสัชนา พระธรรมเทศนา เป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะความภาคเพียร ของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้า ตามทางแห่งศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดา อันเป็นที่พึ่ง ของสัตว์ทั้งหลาย ฟ้าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาในวันนี้เป็นธรรมเทศนา วันธรรมสวนะในพรรษาตามปกติ ตามที่นิยมกันทั่วไปในหมู่พุทธบริษัท และธรรมเทศนาในวันนี้เป็นธรรมเทศนาติดต่อกันมา ตามลำดับ จากธรรมเทศนาในวันก่อนๆในวันธรรมสวนะก่อนๆ อาตมามีความตั้งใจว่า จะได้พูด วิสัชนากันถึง เรื่อง ที่มีชื่อว่าสามว่าไตรหรือสาม ทุกๆเรื่อง ให้เพียงพอกันเสีย สักคราวหนึ่ง ดังที่ได้ วิสัชนามาแล้วในเรื่องไตรรัตน์ ไตรสิกขา ไตรโลกุตระ ธรรม ไตรลักษณ์ ไตรวัฏ เป็นต้น ส่วนในวันนี้ก็จะได้ พูดถึงเรื่องไตรภพ หรือไตรภูมิ เลขสามอย่างนี้ เป็นเลขที่ประหลาด ที่ชอบที่ได้มาเป็นชื่อของสิ่งที่เป็นหลักๆทั้งนั้น แล้วก็แต่ละอย่างก็มีความหมายกว้างขวาง อธิบายได้จนครอบไปหมดทุกเรื่อง อย่างเรื่องไตรรัตน์คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อกระจายแห่คำสามคำนี้ออกไปแล้วมันกลายเป็น ครอบคลุมไปหมดทุกเรื่องในพระพุทธศาสนา หรือถ้าพูดว่าไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา มันก็ครอบคลุมไปถึงความรู้และการปฏิบัติ รวบเอาผลของการปฏิบัติ ของสิ่งทั้งสามคือศีลสมาธิปัญญาเข้ามาไว้ หมดสิ้น จึงไม่มีอะไรเหลือสำหรับจะเป็นปัญหาต่อไป แต่พูดถึงโลกุตระ ธรรมสามประการคือมรรคผลและนิพพาน นี่ก็เป็นการกล่าวถึงเรื่องผล สุดท้ายหรือผลรวบยอดทั้งหมดไม่มีอะไร มากไปกว่านี้ และถ้ากล่าว ถึงส่วนที่เป็นปริยายหรือโดยอ้อมด้วยแล้วก็ยิ่งหมดจดสิ้นเชิง ลงมาถึง เรื่องผลต่างๆในชั้น โลกียธรรมด้วย เมื่อกล่าวถึงโลกุตระก็ต้องกล่าวถึงโลกียะ จึงจะเข้าใจ ได้ดี ให้มันจึงเนื่องกันอย่างนี้ แต่พูดถึงไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เป็นอันว่าครอบคลุมความจริงทั้งหมดทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับสังขารธรรมทั้งปวง และตลอดถึง วิสังขารด้วย โดยบทว่าอนัตตา คำพูดเพียงสามคำจึงครอบงำลักษณะของสิ่งทุกสิ่งหมดไม่มีเหลือไม่มียกเว้นอะไรอย่างนี้ นี่จึงเรียกว่ากว้างขวางเหลือประมาณ สำหรับคำว่าไตรวัฏ คือเวียนวน ในลักษณะสามประการ นี่ก็คือความเป็นจริงหรือเป็นอยู่จริงทั้งหมด ของสิ่งที่มีชีวิต รู้สึกคิดนึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมนุษย์เรา มนุษย์เราตามที่เป็นอยู่จริง ที่คนโง่มองไม่เห็น นั่นก็คือการวนเวียนอยู่ในวัฏฏะ สามนี้ ไม่มากก็น้อยคือว่าไม่อย่างขนาดใหญ่ก็ขนาดเล็กอยู่เป็นประจำ คือเรามีความคิด เรามีการกระทำ แล้วก็ได้รับผลของการกระทำ ซึ่งเป็นเหตุให้คิดต่อไปอีก ซึ่งทำให้มีการกระทำอีก แล้วก็มีผลขึ้นมาอีก ก็คิดต่อไปอีก ทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปี มันก็เป็นอย่างนี้ มันวัฏฏะ สงสาร ซึ่งเป็นวงกลม แต่ผ่าออกไปได้เป็นสามส่วนเรียกว่าไตรวัฏ มันก็คือความที่เป็นอยู่จริงของคนทุกคน ตามธรรมดาสามัญชน จนกว่าจะเป็นพระอริยเจ้าหรือเป็นพระอรหันต์โดยเฉพาะ เท่านั้นที่เรียกว่าหัก วัฏฏะออกไปเสียได้โดยสิ้นเชิง ถ้ายังมีกิเลสเหลืออยู่มันก็จะมีวัฏฏะอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะคนธรรมดาเราก็มีกิเลส เต็มบริบูรณ์ก็มีวัฏฏะเต็มบริบูรณ์ จงมองดูให้เห็นคำว่าวัฏฏะ หรือไตรวัฏนี่ ว่าเป็นลักษณะ ที่เป็นอยู่จริงของคนทุกคน ทุกวันทุกเดือนทุกปีอย่างไร แล้วก็จะได้เห็นว่า นี่เป็นเรื่องที่ประหลาด กว้างขวาง ก็เอาคำว่าสามสามนี่มาพิจารณากันเสียให้หมดสักที ดังนั้นวันนี้ก็จะพูดถึง สิ่งที่เรียกว่า ไตรภพ หรือไตรภูมิ ซึ่งมันเป็นของคู่กัน แต่เป็นคำที่ ปนเปกัน อย่างสับสนที่สุด ความปนเปกันนี่มันเป็นธรรมดา มันช่วยไม่ได้ เพราะภาษานี่มันถ่ายทอดกันมา จากภาษา ดั้งเดิมคือภาษาบาลี ในประเทศอินเดียยุคโบราณนู่น มาเป็นภาษาไทย มันก็มีการเลื่อน ไปไม่มากก็น้อยอยู่แล้ว ที่พอมาถึงการตีความหรือการถือเอาความ คนโง่ก็ถือเอาอย่างหนึ่งคนฉลาดก็ถือเอาอย่างหนึ่งคนไม่โง่ไม่ฉลาดก็ถือเอาอีกอย่างหนึ่ง คำมันก็เปลี่ยนเรื่อยๆมาคือเปลี่ยนความหมายเรื่อยๆมาคำนั่นคำเดิมแต่ความหมายก็เปลี่ยนเรื่อยๆมา คำว่าภพคำว่าภูมิ ก็อยู่ในลักษณะนี้มันจึงลำบาก อยู่บ้างเหมือนกันจึงเอามาพูด ให้เข้าใจคำว่าไตรภพหรือไตรภูมิ นี่กันเสียบ้าง คำว่า ไตรภพ ก็แปลว่าภพ ทั้งสาม แต่ที่เราใช้ปนเปกันนั่นมันก็ใช้ปนเปกันไปถึงไตรภูมิและไตรโลก จะดูกัน ในส่วนที่มันเป็นคำใช้กันอยู่ตามธรรมดา สามัญของชาวบ้าน ถ้าไตรภพ ก็มีคำที่หน้าหัว อยู่ คราวหนึ่งได้ยิน คุณก็บอก ร้องออกมาว่า เมื่อนั้น พระอภัย จอมไตรภพ มันก็เลยสะดุ้งว่าพระอภัยนี่มันจะเป็นจอมไตรภพได้อย่างไร แต่มันก็มีคำร้องอย่างนั้น ก็มีในหนังสือคำกลอนที่อื่นอีกมากแห่งนี่ได้ยินจากหุ่นกระบอกทางวิทยุ พระอภัยนี่ใครๆก็รู้ว่าเป็นคน ที่เขาเรียกกันว่าเจ้าชู้ ไม่ได้เป็นจอมไตรภพได้อย่างไร ก็คือคนธรรมดาเขาคิดว่าไอ้ไตรภพนี่มันคือแผ่นดินต่างๆแล้วพระอภัยนี่ก็จะเป็นคนที่เก่งถึงขนาดที่จะ ชนะไปได้ ทุกบ้านทุกเมือง เลย ใช้คำว่าพระอภัยจอมไตรภพขึ้นมา ที่พวกนักธรรมฟังแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเป็นคำที่บ้าบอที่สุดแล้ว ถ้าว่าคนอย่างพระอภัยนี่เป็นจอมไตรภพได้ มันมีกามภพ-รูปภพ-อรูปภพ กามภพนี่ กินความหมดตั้งแต่สัตว์ทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ขึ้นไปถึงเทวดาในสวรรค์กามาวจรภูมินี่เรียกว่ากามภพ รูปภพก็พวกพรหม ที่มีรูป แล้วพวก อรูปภพก็คือพวกพรหมชั้นสูงสุดที่ไม่มีรูป นี่เรียกว่าไตรภพคือสามภพ แล้วคนอย่างพระอภัยจะเป็นจอม ของ ภพทั้งสามนี้ ครอบครองภพทั้งสามนี้ได้อย่างไรนั่นน่ะมันเป็นเรื่องที่น่าหัวมันเป็นความดิ้นได้ เปลี่ยนแปลงเรื่อยไปของภาษาที่ใช้พูดกัน ที่นี่ก็สงสารในลูกเด็กๆที่มันไม่เคยเล่าเรียนมาก่อนพอมันมาได้ยินคำนี้เข้ามันก็จำไว้ มันก็เข้าใจไปตามนั้น มันก็ผิดหมดเท่านั้นเอง พระอภัยจะเป็นจอมไตรภพได้ เนี่ยตัวอย่างที่ว่าคำธรรมดาสามัญ ใช้กันอยู่นั่นไม่ได้มีความหมายหรือความจริงถูกต้องตามที่มีอยู่ในหลักธรรมะหรือพระบาลีนั้นๆ ควรจะจำไว้ทีก่อนว่าถ้าไตรภพก็คือกามภพรูปภพอรูปภพ ถ้าพูดถึงไตรโลก ก็อย่างเดียวกันอีก กามโลกก็คือโลกเป็นที่อยู่ ของสัตว์ ที่มีจิตใจ ยึดมั่นอยู่ในกาม ก็คือกามภพนั่นเอง ที่รูปโลกก็คือโลกของสัตว์ที่มันมีจิตใจยึดมั่นในรูปธรรมล้วนๆคือรูปภพนั่นเอง อรูปโลกก็เหมือนกันอีก สัตว์ที่ ยึดถือในอรูปธรรม ก็คืออรูปภพ นั่นตามความหมายธรรมดาสามัญแล้วภพกับโลกนี่ก็ใช้แทนกันได้ ว่ากามภพก็คือกามโลก รูปภพก็คือรูปโลกอรูปภพก็คืออรูปโลก ทีนี้ก็มาถึงคำว่าไตรภูมิ แปลว่าภูมิทั้งสาม ถ้าแจกตามหลักธรรมะคือกามาวจรภูมิเรียกสั้นๆว่ากามภูมิ รูปาวจรภูมิ เรียกสั้นๆว่ารูปภูมิ อรูปาวจรภูมิเรียกสั้นๆว่าอรูปภูมิได้เป็นสามภูมิ ถ้าโดยหลักธรรมะจริงๆก็หมายถึง ภูมิแห่งจิตใจ คือความสูงต่ำแห่งจิตใจภาวะ อย่างไรแห่งจิตใจนั่นเรียกว่าภูมิ ก็มีอยู่สามชั้นคือว่าภูมิ ที่ยังหลงไหลในกามภูมิที่หลงไหลในรูปภูมิที่หลงไหลในอรูป คำว่าภูมิจึงหมายถึง ภาวะแห่งจิตใจที่สูงต่ำอย่างไร ทีนี้มันก็ไปปนไปกำกวมกันกับคำว่าภูมิ คือแผ่นดิน คำว่าภูมิ อีกคำหนึ่งมันแปล ว่าแผ่นดิน คำว่าภูมิคำหนึ่งมันหมายถึงชั้นหรือระดับแห่งสภาพต่างๆ ที่พอมีความหมายที่มันหลายอย่างอย่างนี้แล้วมันปนกัน คำว่าภูมิ หมายถึงแผ่นดินแล้วก็หมายถึงแผ่นดินสามชั้นสามชนิดไป ก็เลย เข้าใจผิด ว่าไตรภูมินี่คือไอ้โลกสามชนิดไปเสียอีก หนังสือชั้นหลังเช่นหนังสือไตรภูมิพระร่วง ก็อธิบายเปิดให้เข้าใจผิดอย่างนั้นได้เหมือนกันว่าไตรภูมิหมายถึง เมืองหรือ แผ่นดิน สำหรับพวกมนุษย์ หรือเทวดาอยู่แล้วก็พวกพรหมอยู่พวกอรูปพรหมอยู่ คนที่อ่านไม่ดีอ่านลวกๆก็เข้าใจคำว่าภูมินี่เป็นแผ่นดินหรือเป็นโลกไปหมด มันก็ขัดกันกับไอ้หลัก เดิมๆแท้จริงที่ว่าภูมินั่นหมายถึงระดับแห่งจิตใจเท่านั้น ไม่ได้หมายถึงบ้านเมืองเลย แต่ถ้าเอาคำว่าภูมินี่ไปเป็นแผ่นดินเป็นภูมิดลเป็นอะไรไปก็เลยหมายถึงแผ่นดินไป นี่ระวังคำพูดให้ดีๆมันจะเกิดความปนกันยุ่งอย่างนี้ คนหนึ่งไม่ได้ยินคำว่าไตรภูมิก็หมายถึงไอ้โลกของเทวดามนุษย์โลกของพรหม คนหนึ่งมันก็ รู้ดีว่าก็หมายถึงจิตใจ ที่มีระดับต่างๆกันคือหลงอยู่ในกามพวกหนึ่งหลงอยู่ในรูปพวกหนึ่งหลงอยู่ในอรูปพวกหนึ่ง นี่ก็เป็นเหตุให้พูดกันไม่รู้เรื่อง นี่คือความยากลำบากอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันที่ทำให้ศึกษาธรรมะลำบาก มันจึงเห็นว่า ควรเอามาพูดกันเสียที แต่ครั้นแล้วก็มาพบไอ้ความลำบาก ขนาดหนัก ยิ่งกว่านั้นขึ้นไปอีก เกี่ยวกับคำสามคำนี้ ที่ว่าคำว่าไตรภพก็ดีก็มีสองความหมาย เป็นภาษาคนก็ได้เป็นภาษาธรรมก็ได้ คำว่าไตรโลกก็ดีไตรภูมิก็ดี มันเป็นสองความหมายไปหมด อย่างที่เรียกว่าภาษาธรรมกับภาษาคนนั่นเอง อย่างไตรภพนี่ภพเป็นที่อยู่แห่งสัตว์นี่ ถ้าภาษาคนก็หมายถึงแผ่นดินหรือแผ่นดินโลกหรือโลกมนุษย์โลกสวรรค์นั่นเป็นภพภพไปอย่างนั้นนี่ภาษาคนเขาว่าอย่างนั้น แต่ภาษาธรรมคำว่าภพทุกชนิดเนี่ยมันอยู่ในคนมันกลายเป็นอยู่ในคนอยู่ในจิตใจของคน มันไอ้กามภพ-รูปภพ-อรูปภพนี่มันอยู่ที่ภาวะความเป็นอยู่ที่เนื้อที่ตัว ของคนนั่นเอง ถ้าอย่างทีแรกก็น้อยถึงแผ่นดินโลก ต่างๆกัน และยังหมายความไกลไปถึงกับว่าบางภพนั่นจะไปถึงได้ก็ต่อเมื่อตายแล้วเข้าโลงไปแล้วไปเกิดใหม่ไปถึงภพนั่นได้ เช่นภพสวรรค์อย่างนี้ก็เชื่อกันว่าตายแล้วจึงจะไปได้ จะถึง ยิ่งรูปภพอรูปภพแล้วยิ่งไกลไปใหญ่ ต้องรออีกนานมากต้อง สร้างหรือทำอะไรกันอีกมาก แต่ภาษาธรรมแท้ๆกลับเป็นว่ามันอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วเสร็จแล้วในคนคนหนึ่ง ถ้าจิตใจเขาเป็นอย่างไรร่างกายหรือภาวะทางร่างกายของเขาก็เป็นภพนั้นๆเช่นคนมันมีความรู้สึกไปในทาง กามตัณหา เป็นเจ้าเรือน นี่เนื้อตัวทั้งหมดของเขาการประพฤติกระทำอะไรของเขาต่างๆมันก็เป็นกามภพ หรือกามโลกไปได้เลย คำว่าภพนี่มันอยู่ที่ ความรู้สึกคิดนึกยึดถือว่าตนเป็นอย่างไร ความยึดถือว่าตนเป็นอย่างไรมันก็ไปตามอำนาจของกิเลสหรือตัณหา ให้ความรู้สึกว่ากูเป็นอย่างนี้ ก็มีภพชนิดนั้นเกิดขึ้นที่เนื้อที่ตัว ของคนนั้น ไม่ต้องรอต่อตายแล้ว และไม่ต้องรอแม้แต่อีก1 นาที มันก็เป็นเสร็จในขณะที่มันมีตัณหาอย่างนั้นแล้วมีอุปาทานอย่างนั้น แล้วมันก็ต้องมีภพ ตามชื่อของอุปาทานนั้นๆมันได้ไปยึดถือในอะไรเข้า ท่านในขณะหนึ่งที่มีความรู้สึกคิดนึก ด้วยกิเลสตัณหาอย่างไร ก็มีภพชนิดนั้นเกิดขึ้นที่เนื้อที่ตัว ของบุคคลนั้นในขณะนั้น นี่คำว่าภพ ในภาษาธรรมมันเป็นอย่างนี้ มันได้แก่ความเป็นที่เป็นอยู่ที่เนื้อที่ตัวที่การประพฤติที่การกระทำ ก่อน แล้วบุคคลนั้นหรือบุคคลชนิดนั้นมันอยู่ในแผ่นดินไหน แผ่นดินนั้นมันก็พลอยเป็น ภพชนิดนั้นไปด้วย นี่มันเป็นของข้างนอกมากออกไปอีก มันเนื่องมาจากข้างใน นั่นคนที่มีจิตใจอย่างกามภพ มันก็เป็นกามภพอยู่ทั้งเนื้อทั้งตัวและ ทั้งไอ้ โลกภายนอก ที่จิตของเขาได้สัมผัสที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขาจะไปสัมผัส เฉพาะแต่สิ่งที่เป็นอารมณ์แห่งกามภพทั้งนั้น นั้นแผ่นดินนี้ก็เป็นกามภพ เป็นกามโลก ของบุคคลนั้นไปทันที นี่ภาษาธรรมเป็นอย่างนี้ แต่ภาษาคนก็หมายถึงแผ่นดินนี้ ของสัตว์ทั้งหลายที่ยังบริโภคกามคือสัตว์นรก สัตว์มนุษย์สัตว์เทวดากามาวจรนี่เขาอยู่ที่ไหน แผ่นดินนั่นโลกนั้นก็เป็นกามภพเป็นกามโลกสำหรับเขา เข้าข้างนอกเป็นเกณฑ์ สำหรับภาษาคนก็เอาข้างนอกเป็นเกณฑ์ สำหรับภาษาธรรมเอาจิตเอาใจเป็นเกณฑ์ นี่คือความยากลำบากที่ว่าคำทุกคำ มีความหมาย เป็นสองชนิด ตามหลักของภาษาคือภาษาคนหรือภาษาธรรม ที่เป็นภาษาคนก็เรียกว่าปุคลาธิสถาน คำว่าปุคลาธิสถานแปลว่าชี้ระบุไปยังบุคคล มันจึงไปเอาที่ตัวบุคคลที่เนื้อหนังของบุคคล คือวัตถุนั่นเป็นหลัก ส่วนธรรมาธิสถานนั่นหมายจิตใจเป็นหลัก เอาธรรมะเป็นหลัก ชี้ระบุไปยังที่ธรรมธรรมนั่นคือภาวะหรือความเป็นอยู่ ของสัตว์นั้นๆเป็นหลัก ยกตัวอย่างให้ง่ายสำหรับคำนี้อีกทีหนึ่งก็ดีเหมือนกันว่าถ้าพูดว่าคน เนี่ยในภาษาคนก็หมายถึงตัวคนนั่นแหละเป็นคนในภาษาธรรมก็หมายถึงคุณสมบัติหรือคุณภาพคุณลักษณะหรือธรรมะ นั่นต่างหากว่าเป็นตัวคนของคนนั้น นี่คำแต่ละคำมันเกิดเป็นสองความหมายอย่างนี้เสมอ แล้วก็ไม่ค่อยได้พูดกันไม่ค่อยได้อธิบายกันในเรื่องนี้ก็เลยไม่เข้าใจ ต่างคนต่างเข้าใจกันไปคนละทางมันก็พูดกันไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวนี้ก็จะพูดให้ฟัง ให้เป็นที่ยุติกันไปเสียทีว่าทุกคำในโลกนี่มีความหมายได้เป็นสองอย่างทั้งนั้นไม่ว่าคำไหน คือเป็นพูดอย่างภาษาวัตถุก็ได้พูดอย่างภาษานามธรรมหรือจิตใจก็ได้ ถ้าไม่เคย ฟังมาแต่ก่อนก็ ไม่เข้าใจ เป็นหน้าที่ที่ต้องศึกษาต่อไปให้มันเข้าใจ นี่ยกตัวอย่างคำว่าไตรภพภาษาคนหมายถึงแผ่นดินโลก ภาษาธรรมหมายถึงภาวะที่เนื้อที่ตัว แห่งบุคคลนั่นเอง ที่นี่ก็มาถึงคำว่าไตรโลกคือโลกทั้งสามเป็นกามโลกเป็นรูปโลกเป็นอรูปโลกนี่ก็เหมือนกันอีก พูดอย่างภาษาคนก็คือตัวแผ่นดินโลก ที่เป็นที่อยู่ของมนุษย์ของเทวดาของพรหมของอรูปพรหมไปตามเรื่อง แต่ถ้าพูดโดยภาษาธรรมแล้วก็หมายถึงภาวะ ที่อยู่ที่เนื้อที่ตัว ของบุคคลนั้นๆตามที่เขามีกิเลสในระดับไหน ยึดถือกามก็เป็นกามโลกยึดถือ รูปธรรมบริสุทธิ์ก็เป็นรูปโลกยึดถืออรูปธรรมบริสุทธิ์ก็เป็นอรูปโลก นั้นคำว่าโลกนั้นมันก็อยู่ที่เนื้อที่ตัวของคนนั่นเอง แม้จะขยายออกไปว่าคนนั้น คนชนิดนั้นมันมีโลกของมันอยู่ในเนื้อในตัวของมันแล้วมันไปอยู่ที่ไหนไอ้แผ่นดินนอกโลกข้างนอกก็พลอยเป็นอย่างนั้นไปหมด เพราะมันจะไม่รู้จักเรื่องอย่างอื่น นี่ก็ระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าจะให้ละเอียดลงไปอีกระดับหนึ่งก็จะต้องพูดว่าไอ้ระดับไอ้ความเป็นอยู่ที่เนื้อที่ตัวของคนที่เป็นความทุกข์นั่น ก็เป็นตัวโลก ถือเอาหลักที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส ว่าโลกนั่นแหละคือทุกข์ อยู่ในกายยาวประมาณวาหนึ่ง ที่ยังมีทั้งสัญญาและใจ คือยังเป็นๆอยู่ไม่ใช่ตายแล้วตายแล้วไม่มีพูดถึง คนที่ยังเป็นๆที่มีร่างกายยาวประมาณวาหนึ่งนั่นมันมีโลกอยู่ในนั้น มันมีเหตุให้เกิดโลกอยู่ในนั้นมีความดับแห่งโลกก็อยู่ในนั้น มีทางถึงความดับแห่งโลกก็อยู่ในนั้น ในความหมายนี้โลกคือทุกข์ ในความทุกข์ที่มันอยู่ที่เนื้อที่ตัวของคนนั่นนะมันมีหลายระดับ ความทุกข์ระดับกามโลก ก็มี ความทุกข์ระดับรูปโลกก็มี ความทุกข์ระดับอรูปโลกก็มี นี่พูดอย่าง สัจจะคือแท้จริงก็พูดอย่างนี้ แต่พูดอย่างสมมติในภาษาคนนั้นเขาไม่พูดอย่างนี้ เขาจะเอารูปโลกเอาอรูปโลกไปว่าเป็นฝ่ายสุขสุคติไปเสีย แม้แต่กามโลกบางชนิดเขาเอาเป็นสุคติไปเสีย แต่ถ้าพูดอย่างสัจจะความจริงแล้วมันเป็นความทุกข์ ทุกโลก ทุกแบบกามโลกก็มันบ้ากาม ทุกแบบรูปโลกก็มันก็บ้ารูปที่ไม่เกี่ยวกับกามหรือเป็นรูปบริสุทธิ์ ไอ้ทุกแบบอรูปโลกมันก็หลงยึดไอ้สิ่งที่เป็นอรูปคือเป็นนามธรรม ที่มันหมายมั่นยึดมั่นเป็นตัวตนของตนมันก็มีความทุกข์แบบอรูปโลก นั้นเมื่อพูดถึงโลก ก็ควรระบุถึงความทุกข์ที่อยู่ที่เนื้อที่ตัวของคน มีอยู่หลายระดับ บ้ากามก็มีบ้ารูปบริสุทธิ์ก็มีบ้าอรูปบริสุทธิ์ก็มี กามโลกก็ดีรูปโลกก็ดีอรูปโลกก็ดี โดยภาษาธรรม แล้วมันอยู่ที่เนื้อที่ตัวของคนนั่นเอง นี่เรียกว่าภาษาธรรม ถ้าภาษาโลก ไม่ภาษาชาวบ้านธรรมดาก็หันหน้ามุ่งชี้ไปทางแผ่นดินนี่เป็นแผ่นดิน กามโลกแล้วชี้ไปข้างบนนู่น มันมี กามโลกสูงสุดมีรูปโลกมีอรูปโลกถึงชั้นอกนิฏฐพรหมนี่เป็นต้น ถ้าเราไม่เถียงกันเราก็ต้องรู้จักแยกให้เป็นสองชนิดอย่างนี้แล้วก็ตกลงกันเสียก่อนว่าจะพูดกันในชนิดไหนแล้วก็ไม่ต้องเถียงกัน ถ้าต่างคนต่างเข้าใจผิดถือคนละความหมายมาพูดกันมันก็ไม่ตรงกันเดี๋ยวมันก็เถียงกันเดี๋ยวมันก็ทะเลาะวิวาทกัน